เพื่อนๆพนักงานออฟฟิศวัยทำงานอย่างเรามักมีพฤติกรรมส่วนใหญ่ที่อยู่หน้าคอมหน้าจอมือถือเป็นระยะเวลานานๆ ซึ่งมันจะส่งผลทำให้มันมีปัญหาต่างๆตามมาครับ ไม่ว่าจะเป็นสายตาพร่ามัว จับโฟกัสไม่ได้ สายตาแพ้แสง ปวดตาตาแห้ง และอื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงปัญหาสายตา ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเกิดจากพฤติกรรมของเราเพียงเท่านั้นเองครับ น่ากลัวมาก แต่จะให้เลิกพฤติกรรมเหล่านี้เลยก็ไม่ได้ ดังนั้น SELF เลยมีวิธีมาแนะนำให้คุณผู้ชมอยู่ร่วมกับไลฟ์สไตล์นี้ให้ได้ครับผม เพียงแต่อาจจะเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ ปัญหาแรกเลยครับ การที่เราจดจ่ออยู่กับหน้าคอมใช้สายตามากเกินไปโดยไม่พัก แน่นอนครับจะไม่มาบอกว่าให้เลิกใช้งานคอมมือถือแน่นอน อย่างที่รู้ๆกันครับว่าหน้าจออิเล็กทรอนิกส์พวกเนี้ยนอกจากแสงจ้าจากหน้าจอจะส่งผลเสียต่อดวงตาแล้วแสงสีฟ้าจากหน้าจอก็ยังเป็นอันตรายด้วยเช่นกัน แต่ก็ไม่ได้ทำอันตรายถึงขั้นตาบอดจอตาเสื่อมอะไรขนาดนั้นครับผม เพราะว่ามันไม่ได้มีความเข้มข้นขนาดนั้น อย่าไปเชื่อพวกโฆษณาชวนเชื่อพวกนี้ครับผม แต่การที่เราได้รับแสงสีฟ้าบ่อยจนเกินไป มากจนเกินพอดีครับ อันนี้ไม่ดีแน่นอน วิธีแก้ไขครับ พักสายตาให้บ่อยขึ้น เลิกจำทฤษฎีทำงานกี่ชั่วโมง พักสายตากี่นาที ทฤษฎี 20 20 20 หรือว่าอื่นๆครับผม เพราะว่าเรามีงานให้โฟกัสมากพอแล้ว ไม่มีเวลามาโฟกัสเรื่องพวกนี้ครับ กลายเป็นมันจะยิ่งรบกวนการทำงานเรายิ่งขึ้นไปอีก แนะนำพักสายตาทุกๆครึ่งชั่วโมงครับ หรือว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยพักสายตาต่อเมื่อละจากหน้าจอทันทีเมื่อนึกขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นการเงยหน้าไปคุยกับเพื่อน เดินเข้าห้องน้ำ เหลมองสาวโต๊ะข้างๆ หรือตอนนั้นเป็นจังหวะที่คุณผู้ชมได้พักสายตาได้แป๊บหนึ่งอยู่แล้ว ให้คุณผู้ชมเนี่ยพยายามกระพริบตาให้บ่อยขึ้น หรือหลับตาสักพักแบบนี้ก็จะช่วยให้เราได้พักสายตาได้มากขึ้น แล้วก็บ่อยขึ้นครับผม ช่วยลดอาการตาล้าได้เป็นอย่างดีเลยครับ 2 ครับ ปัญหาดวงตาเผชิญกับแสงแดดและรังสี UV ดวงตาของเราเนี่ยบอบช้ำมาจากการโดนแดดโดนรังสี UV มามากพอแล้ว ยังจะต้องมาเจอกับแสงหน้าจออีก กลายเป็นว่าดวงตารับภาระหนักมากตลอดตั้งแต่ก่อนเริ่มงานเลยทีเดียวครับผม ดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตาล้าใช้งานได้อย่างไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ ไม่มีเวลาให้ดวงตาได้แบบพักได้แบบ recovery เลยครับผม วิธีแก้ไขครับ ใช้เลนส์ที่มีคุณสมบัติในการกันแดด แล้วก็กันรังสี UV ครับ แล้วก็ออกแดดแล้วเปลี่ยนสีอย่างเช่นพวกเลนส์ auto เลนส์ Blue Block Auto เลนส์ตระกูล Dark Booster ครับ แล้วก็พวกแว่นกันแดด เพราะว่ามันจะมีประโยชน์ในเรื่องของการถนอมสายตาครับ และคุณผู้ชมทราบไหมครับ การปล่อยให้ดวงตาปะทะกับรังสี UV จากแสงแดดโดยตรงเนี่ย และบ่อยครั้งเข้า มันจะส่งผลทำให้เกิดปัญหาด้านสายตาแล้วก็ยังมีความเสี่ยงให้เกิดพวกต้อเนื้อต้อลมด้วยครับ ข้อ 3 ปัญหาการใช้เครื่องมือการทำงานที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่มีประสิทธิภาพ พวกอุปกรณ์การทำงานเครื่องมือต่างๆในการทำงานของชาวออฟฟิศอย่างเช่นพวกคอมพิวเตอร์หน้าจอมอนิเตอร์พวกนี้ครับก็เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้เป็นปัญหาด้านสายตาได้เช่นกันเช่นหน้าจอมีขนาดเล็กเกินไปการจัดวางคอมพิวเตอร์ในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมเช่นกัน ซึ่งวิธีแก้ไขปรับความสว่างหน้าจอให้เหมาะสมครับเลือกใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่มีความละเอียดสูงก็จะช่วยลดการจดจ่อหรือการเพ่งของหน้าจอได้ แล้วก็ใช้ขนาดหน้าจอความละเอียดที่เหมาะสมการตั้งระยะห่างระหว่างหน้าจอกับผู้ใช้ให้ห่างกันสัก 20-28 นิ้วครับ จัดมุมก้มเงยปรับขนาดตัวอักษรความหนาของฟอนต์ให้เหมาะสมปรับความสว่างของหน้าจอให้เหมาะสมไม่ใช่ว่าปรับแสงน้อยสุดแล้วมันจะถนอมดวงตาสุดนะครับกลายเป็นว่าดวงตาทำงานหนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าต้องไปเพ่งเนื่องจากแบบมองลำบากเพราะว่ามันมืดเกินไปครับ 4. ปัญหาสภาพแวดล้อมในที่ทำงานครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของปัญหาด้านสายตาอาการตาล้าแสบตาอาจจะเกิดจากปัจจัยรอบตัวของคุณได้เช่นกันครับไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่มีแสงสว่างมากจนเกินไปมีแสงสว่างที่ไม่เพียงพอแสงในห้องที่มืดสลัวแล้วก็ทิศทางของแสงครับผมเนื่องจากเราต้องทำงานแล้วก็จดจ่ออยู่กับหน้าจออยู่เสมอดังนั้นการเพ่งไปที่หน้าจอจึงจำเป็นที่จะต้องมีสภาพแวดล้อมที่สมดุลครับผมโดยเฉพาะเรื่องของแสงและก็ตำแหน่งต่างๆของดวงไฟครับ วิธีแก้ไขครับก็คือการจัดระเบียบตำแหน่งคอมพิวเตอร์แล้วก็โต๊ะทำงาน ให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมกับทิศทางของแสงครับแล้วก็ควรวางคอมพิวเตอร์ที่มีระยะห่างจากดวงตาประมาณสัก 50-70 เซน นอกจากจะปรับตำแหน่งทิศทางให้มีความเหมาะสมแล้วเนี่ยการเลือกโต๊ะทำงานก็จำเป็นด้วยเช่นกันครับโต๊ะคอมพิวเตอร์โต๊ะทำงานเก้าอี้ควรมีการจัดวางตำแหน่งให้พอดีกับระยะสายตาครับเพื่อที่จะถนอมดวงตาแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้แก่คุณครับ